คุณประวิตรเนี่ยบอกว่าด่วน เมื่อคืนเนี่ยเผด็จการฮุนเซนได้มีการทวิตภาษาเขมรและภาษาอังกฤษในการเยาะเย้ยความพ่ายแพ้ของพิธา โดยบอกว่าฝ่ายค้านเขมรที่หัวรุนแรงที่หวังจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการโจมตีรัฐบาลฮุนเซนจำเป็นที่จะต้องผิดหวัง ซึ่งคุณประวิตรเนี่ยขอแปลจากภาษาอังกฤษดังต่อไปนี้นะคะ บอกว่าผมขอประกาศวันนี้ว่าการที่คุณพิธาล้มเหลวในการหาเสียงโหวตให้เพียงพอต่อการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น ถือว่าเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่หลวงเลยของฝ่ายค้านเถื่อนๆในกัมพูชา นี่มิได้หมายความว่าผมนั้นแทรกแซงในกิจการภายในของประเทศไทย ประเด็นก็คือที่ผ่านมาการที่พวกขายชาติ คาดหวังเสมอว่าเมื่อพิธาได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย พวกเขานั้นจะใช้อาณาเขตในประเทศไทยเป็นที่รณรงค์ต่อต้านรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ตอนนี้เนี่ยความคาดหวังของกลุ่มฝ่ายค้านเถื่อนๆได้มาลายหายไปดั่งเกลือที่ละลายไปในน้ำ อย่าเล่นการเมืองโดยยืมจมูกของผู้อื่น นี่ก็คือสารที่ผมจะขอสื่อไปถึงกลุ่มหัวรุนแรงด้วยความหวังดี เขาบอกว่าอันหนึ่งนาย ฟิลนะคะอะไรเนี่ยโรเบิร์ตสันนะคะรองผอ.ภูมิภาคเอเชียนะคะของทาง Human Rights Watch นะคะได้ทวิตโต้กลับเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็ขออนุญาตแปลต่อไปว่า มั่วมาก นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยนะ คุณจะประกาศอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพิธาในสภาวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกัมพูชาเลยแม้แต่น้อย พี่น้องคุณที่ชื่อประยุทธ์เนี่ยวางมือไปเรียบร้อยแล้ว เกมไล่ล่าฝ่ายค้านเขมรข้ามพรมแดนในประเทศไทยนั้นจบลงอย่างถาวรเรียบร้อยแล้ว อันหนึ่งในแหล่งข่าวของผมในประเทศกัมพูชายืนยันว่าเมื่อเช้านี้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มองพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงสังคมของเขา มันเป็นยิ่งกว่ามากกว่าการเมืองด้วยซ้ำแต่เป็นเรื่องของขบวนการต่อต้านพวกไดโนที่ไม่เอาการเปลี่ยนแปลง พิธาคือแรงบันดาลใจของพวกเขา แหล่งข่าวผู้ไม่ขอเอ่ยนามได้ เพราะว่าเขากลัวฮุนเซนได้บอกกับผมเมื่อเช้านี้ คุณเห็นไหมคะ ว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขามองพิธานะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการลุกฮือต่อต้าน การเมืองแบบน้ำเน่าอ่ะการเมืองแบบฮุนเซนการเมืองแบบไดโนการเมืองแบบเผด็จการและตามที่ทุกคนได้ทราบนะคะว่าฮุนเซนเนี่ยจับมือเป็นพี่เป็นน้องกับประยุทธ์แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนเป็นเพื่อนทักษิณด้วยนะคุณก็ลองดูแล้วกันว่าเนี่ยแหละเห็นไหมคะว่า แหล่งข่าวในประเทศกัมพูชาของคุณประวิตรเนี่ยได้พูดเลยว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่จะเรียกว่าอะไรอะเยาวชนปลดแอกของกัมพูชาได้ไหมเขามองว่าพิธาเนี่ยเป็นการจุดประกายอะเป็นแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามองเลยว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่เชื่อเลยนะว่าเขาจับตามอง การเข้ามาเป็นรัฐบาลของพิธาซึ่ง แหล่งข่าวของคุณประวิตรก็ได้พูดเลยว่าต่างชาติก็มองว่าคุณพิธาเนี่ยแม่งถูกปล้นกลางสภาเลยด้วยซ้ำมันเป็นความอุบาทหรือเปล่าอ่ะเลือกตั้งชนะแต่แม่งไม่ได้รับการเลือกตั้งในสภาอีกทีหนึ่งอ่ะตลกไหมก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณประวิตรเนี่ยได้บอกว่าแหล่งความสองแห่งทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในกัมพูชายืนยันเลยว่าทวิต account ของฮุนเซนนั้นเป็นของจริงแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณดูแล้วกันว่าการที่ฮุนเซนออกมาทวิตแบบนี้มันทุเรศไหม <laughs> เนาะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นเพื่อนกับประยุทธ์เป็นเพื่อนกับทักษิณด้วยนะคะแล้วเขามีการเยาะเย้ยถึง ความพ่ายแพ้ของพิธานะคะก็ฝากไว้คิดก็แล้วกันว่าโอ้โหแม่งโคตรเหนื่อยเลยโคตรเหนื่อยเลยคุณดูแล้วกันว่านี่คือศึกรอบด้านจริง